สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ Content Creator ประจำช่อง YouTube หมอหมาหมอแมวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมอจะมาตอบคำถามที่หลายๆท่านถามกันเข้ามานะคะว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยสามารถที่จะกินอาหารหลายๆยี่ห้อปนกันได้หรือเปล่า หรือหนึ่งยี่ห้อแต่ว่าใช้หลายๆสูตรปนกัน ถ้ากินแบบนี้ไปจะมีผลดีผลเสียยังไงบ้างนะคะ สำหรับคำถามนี้นะคะ หมอขอบอกก่อนเลยนะคะว่าหมอไม่แนะนำให้ทำแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะ ถามว่ามันทำได้ไหม มันก็ทำได้แหละ เจ้าของจะเอาอะไรให้น้องหมาน้องแมวกินเนี่ยมันก็ทำได้ทั้งหมดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าผลดีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ในบางเคสบางรายบางตัวอาจจะเจอผลเสียด้วยซ้ำนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอาหารในแต่ละสูตรแต่ละยี่ห้อเนี่ยเวลาที่เขาคำนวณโภชนาการ ยื่นจดเลขทะเบียนอาหารสัตว์ว่าเหมาะสำหรับสุนัขแมวในช่วงวัยเท่าไหร่ สายพันธุ์อะไร อายุเท่าไหร่แบบนี้นะคะ มันมีความสมดุลของโภชนาการหรือที่เราเรียกว่า complete and balance อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาหารที่เราเลือกอยู่ในหมวด complete and balance เนี่ย มันสามารถที่จะกินเป็นอาหารหลักต่อเนื่องยาวนานไปได้ระยะเวลานานๆเลย แต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีความเข้าใจที่ผิดๆนะคะ หลายบ้านก็อาจจะมีการปรึกษากันในหมู่ของคนที่ไม่ได้รู้เรื่องโภชนาการจริงๆ ก็เอาอาหารยี่ห้อนั้นมาปนกับยี่ห้อนี้ รวมไปถึงบางคนเนี่ยเข้าใจว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยเบื่ออาหารยี่ห้อนี้สูตรนี้ ก็เลยไปซื้อยี่ห้ออื่นมาปนมาเติมนะคะ แบบนี้เนี่ยหมอไม่ค่อยแนะนำนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละสูตรมัน complete and balance อยู่แล้ว มันมีความเข้มข้นของพลังงาน แต่ละสูตรที่แตกต่างกัน มีโปรตีน มีไขมัน มีคาร์โบไฮเดรตที่แตกต่างกัน ดังนั้นการเอามารวมกันให้น้องหมาน้องแมวกินเนี่ย บางทีผลสุดท้ายสรุปแล้วตกลงน้องหมาน้องแมวเนี่ยได้พลังงานเท่าไหร่ในแต่ละวันกันแน่นะคะ ได้โปรตีนเท่าไหร่ได้อะไรเท่าไหร่ อันนี้เราไม่รู้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในน้องแมวที่เขาไม่ได้กินอาหารหมดเป็นมื้อๆนะคะ เขาอาจจะไปเล็มยี่ห้อไหนยี่ห้อหนึ่งมากกว่าอีกยี่ห้อหนึ่งเราก็ไม่รู้นะคะ ถ้าน้องหมาน้องแมวที่กินอาหารแบบนี้เนี่ยแล้วสุขภาพดีก็คือก็ดีไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมีความไม่ค่อยดีมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าโภชนาการมันมันไม่สมดุลนะคะ อาจจะมีค่าไตขึ้น ค่าตับขึ้น หรืออ้วนขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ หมอก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการจัดการอาหารด้วย เพราะว่าการที่เราซื้ออาหารมาหลายๆยี่ห้อหรือหลายๆสูตรเนี่ย บางทีเนี่ยมัน จะต้องมีการเปิดใช้อาหารพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ อาหารหลายๆยี่ห้อเนี่ยเปิดนานเกินไป แล้วก็ทำให้ไม่น่ากินนะคะ มีกลิ่นหืน หรืออาจจะมีเชื้อราขึ้นหรืออะไรก็ตามทำให้อาหารมันเสื่อมคุณภาพโดยใช่เหตุด้วยค่ะ และหมอขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับกลุ่มน้องหมาและก็น้องแมวที่จำเป็นจะต้องกินอาหารเฉพาะโรค อาหารประกอบการรักษาโรค อย่างเช่นโรคนิ่ว โรคทางเดินอาหาร โรคทางเดินปัสสาวะ โรคผิวหนัง โรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ยิ่งไม่ควรจะเอาหลายๆโรคเนี่ยมาปนกันนะคะ หมอเคยเจอบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นแมวเนี่ยต้องกินอาหารโรคนิ่วเป็นระยะเวลานานต่อเนื่องเลยนะคะ แต่ว่าบางช่วงอาจจะมีขนหลุดร่วงไปบ้าง แล้วก็เลยปนอาหารสำหรับสูตรบำรุงขนเข้าไป แล้วก็อีกสักพักก็อาจจะกลับมาเป็นนิ่วได้ ทั้งๆที่ก็ยังกินอาหารตัวนิ่วอยู่นะคะ อันนี้ก็เจอได้บ่อย เพราะว่าการที่เราเอาสารอาหารของสูตรอื่นมาปนเนี่ย มันก็ทำให้เขาได้อาหารประกอบการรักษาโรคเดิมเนี่ย มันไม่เพียงพอ ไม่ ไม่ครบถ้วนสารอาหารมันผิดเพี้ยนไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเคสที่กินอาหารประกอบการรักษาโรคค่อนข้างซีเรียสมากค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ในกรณีที่หลายๆคนมีความกังวลนะคะว่าการกินอาหารสูตรเดิมยี่ห้อเดิมต่อเนื่องยาวนานเกินไป จะมีผลเสียอะไรไหมนะคะ หรือกลัวสัตว์เลี้ยงจะเบื่อเนี่ย หมอแนะนำเป็นการเวียนสูตรอาหารดีกว่า กินสูตรใดสูตรหนึ่งไปที่เราเลือกคัดสรรมาแล้วเนี่ย อย่างน้อย สาม เดือน หก เดือน แล้วค่อยมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไป แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ มันเหมาะสมกับน้องหมาน้องแมวมากกว่า แล้วก็อาจจะทำให้เราเห็นชัดเจนด้วยว่าในช่วงที่กินอาหารสูตรไหนยี่ห้อไหนเนี่ยน้องหมามีสุขภาพที่ดี รูปร่างดี แข็งแรง ไม่มีคราบน้ำตา ไม่มีกลิ่นปาก กลิ่นอึ กลิ่นฉี่ ไม่เหม็นแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราได้เห็นชัดตรงนี้ด้วยว่ามันมีความสัมพันธ์กับอาหารแบบนี้น่าจะดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้คำตอบกันไปนะคะ ถ้าใครชื่นชอบหมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหมอให้นิดนึงได้ไหมคะ หมอไปดูข้อมูลหลังบ้านนะ คนที่เข้ามาดูคลิปหมอเนี่ยกดไลค์กดดูนะคะ แต่ว่าคนติดตามเนี่ยยังน้อยมากๆเลยนะคะ ในร้อยคนเนี่ยคนกดติดตามแค่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วนอีกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูอย่างเดียวยังไม่ติดตามเลยนะ หมออยากขอให้ติดตามไว้เป็นเพื่อนกัน เวลาหมอมีคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงหรือโรค มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของท่านนะคะ สำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย